น้อยไม้เราจะไปไหนกันนะคะ
ไปไหนกันเนี่ย เติมลมอ่ะ
แล้วกินอะไร
ถ้าไปขี่จักรยาน
มาอย่าลืมถ่ายตอนที่หมาไล่ด้วยนะ ข้างหน้า
ไม่มีไม่มีหมาไล่หรอกถ้าหมาไล่หมามาก็
นี่ไง สองตัวหันให้ดูดิ อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหลอย่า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  อย่าอย่า
อย่าแซงนะ
เอาเหลือแต่หมาไล่เอาหมาไล่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ชื่ออะไรนะ
หวย
หมวย
นั่นทะโล
หมวย
หวยทะโล
หมวยกับทาโร่อยู่เลยนะเฮ้ย
ไม่กัดแต่คนคนขับแรง
เฮ้ย
ไหล
ทาโร่ ทาโร่
ยายยิ่งหนียิ่งไล่
เฮ้ย เฮ้ยทาโร่
น้องนายพาเที่ยว แล้วให้มาม่าขี่คันนี้กับมาม่าดีมั้ย
โอ้ยมา
โอ้ยมาม่าขี่ไม่ไหวอะสิ
ไม่ไหวหรอก ทำไมหลบนิดนึงค่ะมาขอขอ
ให้ป๊าป๊าขี่
ไอ้ไม้ดูดแตงโมดังพูดแต่ป้าตกใจเลยนึกว่าเสียงยางรั่ว
อ่ะแล้วแล้วน้องให้มากินอะไรอยู่คะเนี่ย แตงโมชื่นใจ
เพิ่มพลัง
แตงโมชื่นใจเหรอคะ หมดยังหมดถ้วยยังหมดถ้วยยังหมดถ้วยยัง โอ้ยยังมีอยู่เพิ่มพลังเนาะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานอันไหนรถรถน้อยไม้ไหนรถน้อยไม้ คันนี้ขี่ไปกับป๊าป๊าเนาะแล้วให้หมาม่าขี่คันไหนคะ คันนี้เหรอ
อันนั้นยางรั่วดิเดี๋ยวให้ป้า
นี่ยางรั่วเดี๋ยวให้ป๊าป๊าขี่ ไม่
โอเคเสร็จแล้วหนึ่งคัน
ติดเลย ไม่ไม่จะช่วยป๊าป๊าเหรอ
เหลือเหลือเหลือคันหมา
โอ้โห โอ้โห ชื่นใจไหมคะ โอ้ย แล้วทำไมแก้มแดงๆคะ
แตงโม
โอ้ยเหรอแตงโมเหรอ ว้าย
นั่นของใครเหรอ
มาแล้ว
อ๋อของมาม่าสิ ใช่ไหมคะคันนี้ของมาม่าใช่ไหม
แม่เคยกับมาม่าออนใช่ไหม
อืมคันนี้ของมาม่าค่ะ
อันนี้ของอามา
แล้วหน่อย
ผมอ่ะผมไปขี่รถอยู่ มามาช่วยกันไหม โอ้ย
ไม่ได้ลูกต้องโตอีกนิดนึง
เนี่ย ทางหลังขาขาขาเข้าเหมือนพี่เกียร์
อ่าทำขาดีๆค่ะ
ฮ่า
อ่าฮ่าฮ่า
บายบายก่อนเลยบายบ เอาเราแซงกันเลยค่ะแซงเลยบายคี หมาอย่าลืมถ่ายตอนที่หมาไล่ด้วยนะ ข้างหน้า
ไม่มีไม่มีหมาไล่หรอกถ้าหมาไล่หมามาก็
นี่ไง สองตัวหันให้ดูดิ
อะไรอ่ะ
มีโอกาส
ไม่ไล่หรอก
ถ้าเกิดมันไล่ทำไงเนี่ย
หมามาก็เคว้งกล้องใส่มันเลย เขามารอเจ้าของเขานี่เอง เฮ้ย
ฮาโลอย่าฮาโลอย่า ฮาโลอย่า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  อย่าอย่า เอาเดี๋ยวจะมาอะไรเอามาอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ชื่ออะไรนะ หมวย หมวยหมวยกับทาโร่อยู่เลยนะเฮ้ย
ไม่กัดแต่คนคนขับเร็ว
เฮ้ย ทาโร่ ทาโร่
อย่าอีก
เฮ้ย เฮ้ยทาโร่
หมวยบอกฮาโลอย่า
ทาโร่
จัดการเลยจัดการเลยหนูหนูจัดการเลย
ทาโร่ กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยนายหมวยหมวยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
บอก บอกบอกทาโร่อย่าไล่ทาโร่มันไล่ อ่าแล้วหมวยตามมาไหมเนี่ย แล้วตามมาไหมหมวยตามมาไหม
หมวยกลับบ้านหมวย โอ้โหหมวยบอกว่าให้กลับบ้านหมวยไม่ยอมกลับอ่ะ หมวยบอกว่าให้กลับบ้านหมวยหมวยยังไม่ยอมกลับอ่ะพาหมวยกลับบ้านแล้วเด็กๆเด็กๆพาหมวยกลับบ้านแล้ว
เข้ามาแล้ว
หรอหมวยไม่เคยเชื่อเลยเหรอ
กินหญ้าแล้ว
อ้าวหมวยกินหญ้าหมวยป่วยหรือเปล่า อ๋อ
มันคือน้อง
โอเค บอดี้การ์ดของเราเก่งมาก
เอาบ๊ายบายพี่ๆก่อนบ๊ายบายพี่ก่อน
โอเคเอาบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ น้องมายตกใจไหมกลัวไหม หมาไล่เมื่อกี้ตกใจไหม
พี่เขาตามมา
พี่เขาไม่ตามมาแล้วพี่เขาดักหมาเอาไว้ให้เรา
ไม่ไหว หนักมาก
ไม่ต้องให้พี่ช่วยเป่า
เป่าช่วยเป่า
ช่วยเป่าให้แรงขึ้น
หมาป่าเลย
ช่วยเป่าให้แรงขึ้นใช่ไหม
โอ้ยหมามาไม่ไหวอ่ะ
เป่าเข็มดิ
ไอ้หมามาขึ้นไหวด้วยนะ แซงกับป๊ามาแล้ว โอ้ย
ช่วยเป่า น้องน้องให้ชนะ
น้องมาช่วยป๊าป๊าเป่าอ่ะลูก
น้องไงจะช่วยเป่า ช่วยป้าเป่ามันจะเลย ขึ้นเนินง่ายไหมใช่ไหม เป่าอามาดิเป่าอามาดิ
โอ้
แรงขึ้นไหมอามาแรงขึ้นไหม
ไหนเป่ามาอีกทีสิ
พูด พูดเลย
โห หมามาไปไกลเลยนะ
มาแรงเลยอ่ะดูโอ้โห้
โอ
เอาเป่าป้าด้วยเป่าป้าเป่าป้า แล้วมาแล้วมาแล้ว เก่งมากค่ะ
ดอกหญ้าเหรอคะน้องมาชอบดอกหญ้าเหรอ ว้าว
เออ
น้องนายพาเที่ยว